มาบวกอีก 40 บาทครับ จั่งว่ามันคุ้ม
เดี๋ยวคนเขาเจ้าดูจี
8420 บวก 40 เป็น 8460 ลั่นฆ้อง ลั่นฆ้องตีระฆัง ตีฆ้องตี เบิ่งกะต่า กะต่าผู้ใดไปไหว้แล้ว มากินข้าวกินปลานำกันล่ะ กินข้าว กินตำบักหุ่ง อาหารหวานคาว ตีเรื่องของตีระฆัง ตีฆ้อง ตีกลอง ให้พระเห็นได้ชม ฟังผู้ได้ยิน เอาเบิ่งเด้อกะต่าลายคือกันเด้ จั่งซั้นล่ะ เอาบุญคือกัน ลายก็ลายเดียวกัน ไปแล้วนะ มากินข้าวเด้อ กินข้าวหลาย
ไปย้ายข้าวสากนำเขาเจ้าก่อน
ใส่เกิบบ่
โอ้ แม่ใหญ่ก็มานำหมู่บ้าน
น้ำใบน้ำมือก็ได้ดอก
เออ เออ
พอเฮาก็ปูสงแหม
อยู่เคียงกันเลย
ไปไว้โลด เพิ่นสิมากินเองดอก หมดมื้อแล้ว
พ่อใหญ่สวน กุงนารา นี่ มาเอาเด้อ ข้าวสากบาด
เออ มาหาแล้วเด้อ
ลูกหลานเอาข้าวมาส่งเด้อ
มา มา มา
นี่ มีอยู่ มีอยู่
ตอนนี้
เออ
ตอนนี้เราสูบยาดิ
เออ กินกัน
กินข้าวแล้วสูบยา เอาแกงเอาไปไว้มา
เราเจียต่อกัน เจ้าไปไว้ไปบอกเรา
เออ มา เออ
บอก
มักยาใส่ผลได้เท่านี้
เออ ก็นมเด้อ เพิ่นกินดี
ก็บอกเลขคิวเถอะเด้ออีพ่อ เออ
บอกเลขเขาเด้อบาทเด้อ
ได้ เออ
ยาเป็นผู้ก็ได้สูบยาเอามาให้
เขาก็ตกใจเบิดว่าห้องเมียเกียงว่าซั่น
กูเลี้ยวถามมึงไม่ใช่ฉันเลย
อีหลานนี่มาเกียงดินดานส่งลูก
ว้ายลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
นี่เป็นญาติพี่น้องแต่ละคนนะครับเพิ่นได้มา เอาข้าวสากมาให้ผู้
เออ
มัน อันผู้เพิ่นไหว้ชนแล้วเนาะครับเนาะ
เออเพิ่นกินน้ำกันเด้อ
มากินน้ำกันเด้อสุขูสุคน
ให้พี่ให้น้องกินน้ำเด้อ
<coughs> ปันกันกินเด้อ เออเสียงของเสียงกล่อง
ปันพี่ปันน้องกินน้ำ
แม่กุ้มอยู่ไสบ่นี่
นี่ละน้ำกันนี่ละ
เอออยู่น้ำกันล่ะกินน้ำกันหั่น
โอ
กินน้ำ
ล่ะ
้
กันนี่ละข่อยให้เบิดทั้งแม่กลุ่มทั้งพ่อเงิม
เออ
ได้อยู่ป่าบ่ฮะ
เออ
เออ
โอ
เขาก็สิ
้
เพิ่นก็มารับคือกันล่ะ
มาคือเก่านั่นล่ะ เพราะว่าข่อยเขียนชื่อแล้วลง
กินน้ำกันเบิดทุกคนล่ะพี่น้องเขาเจ้า
ทั้งพ่อเงิมทั้งพ่อแม่กลุ่ม
อากินให้มันอิ่มเด้อ
กินมาเบิดก็เมื่อนำเออปันกัน ปันกันเด้อ หัวหน้าทั้งผุนเป็นใดหัวหน้าน้อย หัวหน้าน้อยทั้งผุนเป็นใด มา มีข่าวมาเทื่ออยู่บ่
ได้เลย
โยโย
พออยู่อีดอกคือสาว
บ่ แล้วพี่เสียเรื่องใดสนาม นี่จะให้เจ้าบ่
หมด จะบอกไปน่ะ
โอ้ กินมันอิ่มดิ
มันเจ็บตัวเขาจะบ้านว่าจังได เจ็บรวดว่าหั่น
ว่าผู้ไปแล้วก็มีว่าซั่น เตี้ย บ่ใส่
ญาติเพิ่นแล้วเจ้าบ่ได้แนวสิญาติของเราก่อน
สร้างเพิ่นแล้วเจ้าเพิ่น
โอ้ยเฮ็ดอะไรต่างๆ
เอาเรียบร้อยมันว่าสิ
เพิ่นบ่อยากจอดกัน
อะไร
นั่นบ่ล่ะเพิ่นได้กินบ่ล่ะ
นี่นี่แม่นี่แม่นี่
เพิ่นได้กินบ่ล่ะเฮาคือญาติก่อนเด้ติ
มันเป็นเทคนิคของสร้าง
เขาได้คือเก่าล่ะเพิ่นเอิ้นมาเพิ่นแห้งล่ะ เออ ย่ำเอิ้นมาเด้
จังสิได้แม่จังเป็นตามาเสื้อมันปลาอ้อยมาใบอ้อยบาด
ป้าดงสิ
อ่า อันนี้เด้ นั่นแล้ว นี่ยังเจ๊เอาหอยกันอยู่ให้เพิ่นนี่ ลืมหอยกันอยู่ว่าซั่น
เอา กินดีๆไม่ควรเอา ยังไงบ้าง
นะ
เช็คเบอร์กับเบอร์อะไรตามไปเรื่อย
แต่ว่าน้ำเจ้ามันนั่นเขาแล้ว ก็สิว่าเขามันก็สิบ่ขึ้น
เอาเจ้าไปธ.ก.ส. เอา เจ้าไม่อยาก
กดธนาคารใดก็ได้
มีบัตรบ่ยาก
ไปกดธนาคารใดก็ได้เช็คยอดขึ้นน่ะ
ที่ยอด กูบอกว่าไม่มีปัญหาจักเจียแต่ว่ายังปึ๊ดปึ๊ดเกาหลดว่า บอกเงินคือมึงว่าของง่ายครับ
ปวดสะโพกลงขาไปได้
ยัง
ไปหาหมอแล้วแกเอ็กซเรย์ ว่าเป็นอย่างไร
เรากินกาแฟกันตรงนี้ อ่ะ คุณแม่
ก็ได้
เดี๋ยวจะคุยกัน
ว่า
200
แม่พวกเราล้างจาน ได้มาอีก20 บาทได้ไหมคะเอาหัน80เป็นพอดี เป็น8,500 ว่าหน่อย มาอยู่ นี่เนาะจะไปหาว่า สิมาบริจาคว่างานบ่
โอ้หันบอก
1,000 บาท
มันมันปวดหัวอยู่ ใช่ใช่ มัน ตรงหน้า คิดว่าใช่คนลองแล้วอยู่ด้วย ว่าถอยไปเลยเนาะคน100 ปีเนาะนั่นเนี่ย นี่ไงเนี่ยการว่าร้อยคน100 ปีเลย
ร้อยแล้วบ่
เอ้ย100 ปีตัวเนาะแต่ที่ไรเรียกก็ไม่ใช่เจ้า มา เออ อันผู้ลุงจักปีผู้ลุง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 รองจักปี 70เท่าไหร่
โอ้ยมันเป็น60นี่ได้
เพราะว่าเจ้า60 ปี ถ้าใครว่าเจ้า60 ปีอีนี้ได้บ่บ่อีนี้ได้ ก็
นี่ผู้ว่าเฒ่านี่ผู้นึง
มีอยู่นี่โอ้เมียน
เริ่มกองเขา
เนี่ยอยู่ใน42
มีอยู่ใน42เมียน
นี่หน้าใน43
มีนั่งนี่25 ปีเท่าไหร่ มีนั่ง อีไว้ว่าเจ้า25 ปีเพิ่นก็อย่าว่าเฒ่าหรอกกูว่ามีนั่งก็ไม่ยืนว่าเฒ่า
นี่น้องกับว่าเฒ่า
สาวพันปี
คนนี้บ่เฒ่า
บางที่ก็สิบ่ไปเด้
ยัง
เรื่องใดบ่ขึ้น